ลูกกำนันก้ามเนี่ยมันจะแต่งงานแล้วมาเกี่ยวอะไรกับฉันด้วย ทำไมฉันเนี่ยจะต้องไปแต่งตามมันด้วยล่ะ ไม่ได้เป็นตุ๊ดไม่ได้เป็นตุ๊ด เป็นผู้ชายเนี่ยแหละแต่ว่ายังไม่อยากแต่ง ทำไมป้าเนี่ยต้องกลัวน้อยหน้ามันด้วย ไม่ใช่ระเบิด น้อยหน้าน้อยหน้าหมายถึงว่า เสียหน้าเสียหน้าน้อยหน้าน้อยหน้า ยังจะมุกอีก นี่นะฉันว่านะป้าเนี่ยถ้าอยากจะได้ลูกสะใภ้มากเนี่ย ป้าเนี่ยแต่งงานเองเลยดีกว่า ไม่ต้องห่วงฉันหรอก นะจ้าแค่นี้แหละ
โอ้โหน่าสงสารเนาะไอหมาตุ๊ด
อุ้ย โอ้แป้งครับคืออย่างนี้ฮะมีเรื่องปรึกษาครับลูกชายกำนันกล่ำเนี่ยนะครับกำลังจะแต่งงานนะครับ คุณแป้งว่างแต่งงานกับผมหน่อยไหมครับ
บ้า ทุเรศใครแต่งงานกับนาย
แม้ไม่ใช่คนโสด อย่างคนอื่นเขา เอ้ย น่ารักนะเนี่ยเราอ่ะ น่ารักขโมยไปหมกป่าทิ้งเลยดิอะไรช่วยอุ้ย รุนแรงแหมน้ำเคินน้ำเคินน้ำเคิน
ไป
อยากแต่งกันสิท่า
นี่
ไม่แต่งหรอกเลย
นี่ หลงตัวเอง ทำเป็นชวนแต่งอยากแต่งก็ไม่แต่งด้วยหรอกแหละ